จดหมายผิดซอง คือจุดเปลี่ยนกิจการครูสลาคุณวุฒิจากข้าราชการสู่นักแต่งเพลง สลาคุณวุฒิ นักแต่งเพลงจากค่ายแกรมมี่โกลด์ รวมพลคนดนตั้งวงดนตรี สำบายใจแบนด์ โดยครูสลาเล่าถึงกิจการห้องอัดนี้ว่า เป็นการรวมตัวกันเพื่อผ่อนคลาย น้องๆทุกคนในทีมงานก็มาจากตรงจุดนั้น พอเข้ามาทำงานเบื้องหลังในห้องอัดแล้ว ชีวิตตรงนั้นมันหายไป เมื่อปีที่แล้วมีเพื่อนๆเขาหาวงดนตรีไปเล่น เขามาปรึกษา เราเลยคิดกันว่าพวกเราน่าจะมาทำวงดนตรีกันดีไหม แต่คงไม่ได้เดินสายรับเล่นแบบเอาเป็นเอาตายอะไร เดือนละครั้ง ระยะทางไม่ไกลมาก เป็นการเติมความคิด เติมประสบการณ์ ที่สำคัญทุกคนได้เดินไปตรงจุดที่เคยยืน ได้นำเอาความคิดใหม่มาใช้ในการทำงาน ก่อนหน้านี้เรามีทีมฟุตบอลอยู่แล้ว ถ้ามีวงอีกก็สามารถทำการกุศลอะไรได้อีกมาก นอกจากนี้ครูสลายังเคยได้เปิดถึงการผันตัวเองเป็นครูเพลง โดยครูสลาเล่าว่า สิบเอ็ด ปีที่เราส่งทุกเดือนทุกเดือนไม่ผ่าน เกือบจะเลิกละ จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วตอนนั้นแม่ไม่สบาย เราก็เลยคิดว่าจะแต่งเพลง เพื่อเอามารักษาแม่ พาแม่มาโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ยังเป็นครูครับ เส้นทางครูก็ไปเรื่อยๆครับเป็นครูน้อยแล้วเราก็ไปสอบเป็นครูใหญ่ จนที่สุดแต่งมาแปดเพลงแล้วแม่เสีย หลายเดือนต่อมาคุณเปิ้ลเรดิโอ โทรติดต่อกลับมาว่าอยากได้เพลงให้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ชื่อเพลงราคาคนจน ซึ้งแล้วคำสัญญา เอาไปใส่อัลบั้ม ครูเขาก็ดูจะมีแววเลยมาขออีก เราเลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของครูด้วยเสมือนแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในพื้นที่ของการเขียนเพลง ต่อมาก็ได้มาร่วมงานกับพี่เอชัยยา เพลงกระทงหลงทาง และก็ไม้ภิรมย์พร เพลงยาใจคนจน จุดมุ่งหมายจริงๆคืออยากเป็นครู เลยเข้าเรียนที่วิทยาลัยครูอุบล ทุกวันนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล พอจบก็ไปสอบบรรจุครู บรรจุแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเพื่อนเอาหนังสือพิมพ์มาให้ดู แล้วก็บอกว่าสลาได้ลงหนังสือพิมพ์ บอกว่าสลาเขาแต่งเพลงให้ลุงเพชรแหลมสิงห์ ในคอลัมน์ของอายิ่งยงเฉลิมราช พอเพลงออกอากาศอาจารย์เขาก็ตามหาเราก็ติดต่อกันได้ครับ ได้ฟังเพลงในวิทยุรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยิ่งใหญ่มากกว่าได้ค่าตอบแทนอีกครับ ดีใจมาก ตอนนั้นเป็นทางแยกของชีวิตเลย เมื่อเพลงดังติดต่อกัน เป็นทางแยกที่ยากมากในชีวิตเลยครับ เพราะตอนนั้นเราก็เป็นครูใหญ่อยู่ และทางบริษัทเรียกให้เราเข้าคุยหลังจากเพลง ยาใจคนจน ดังก็ได้รับสิริพรอำไพพงษ์เข้ามาในสังกัด ทางบริษัทก็ให้เราคุมอัดเสียงด้วย เราก็เริ่มลาโรงเรียนบ่อย เราก็จะยื่นใบลาหลายรอบ ทั้งเพื่อนครู ทั้งผู้ใหญ่ก็รั้งไว้ จนโรงเรียนโทรมาบอกว่าลูกศิษย์ตกต้นไม้แขนหัก เราก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากละ ถ้าอยู่ตรงไหนเป็นงานของบ้านของเมือง เราต้องไม่เอาตัวเองไปเป็นอุปสรรค ก็ยื่นใบลาออก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มตัว